Disco. Disco. Oh, look at Coco. Don't be scared. No, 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 no. <laughs> It's okay. Ding. Oh, no. It's okay. Disco. You like that? Swing, swing. อ๋อ นกน้อย ติ๊ดติ๊ด ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดกรงนกนะคะ เพราะว่านกแบบว่าอึเยอะมาก ปกติเราก็จะแบบใช้กระดาษทิชชู่ แบบซับน้ำเปียกๆนิดนึงอะนะคะ คลีนอึนก ก็ใส่ถุงมือใส่อะไร ก็ให้มัน คลีนๆนิดนึงเนาะ อ่ะ Disco ลูกโอ้ เขากินเยอะมากเลยนะคะ Where you going, Pretty? Come here. อ่ะอย่าออกมานะลูกแพรกับพี่เฉดอยู่นี่ Why you guys poo so much? Oh. อ่ะปิด ก็เปิดข้างหลัง Stay in there เลย ที่จริงเอาทรีทให้ตั้งเยอะแล้วทำไมทำมาหล่นลงมานี่อ้าว ที่จริงก็ต้องเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ด้วยเนาะไอ้นี่ตัว treat เขาทำตก Oh my god, you guys. อ่ะตัวนี้เป็น litter ที่แบบมันก็มีกระดาษรองแล้วก็มีตัวไอ้นี่ นี่สำหรับนก เขาเรียกว่า Lotus for clean เขาเรียกอะไร paper litter for สำหรับให้นกแบบว่าไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวกัน เนี่ย ตัวเนี้ยตัวที่มันก็มี ใส่ข้างล่างตรงนี้ให้เขา เห็นไหมสะอาดขึ้นตอนออกมาก็เปลี่ยนเขาอึลงเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนกระดาษแล้วก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะคะ นี่ ดูสะอาดสะอ้านขึ้นไหม มาดูข้างในหน่อยสิ ตัวนี้เป็น playground ก็คือสนามเด็กเล่นของนกน้อยเห็นไหมคะ มันก็จะมีตัวสวิงแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายรูปมันถ่ายวิดีโอก็เลยใส่ไม่ได้อะ โอ้ยที่มันต้องเกาะตรงเนี้ย นี่เห็นไหมล่ะ เราดูข้างในสิ ที่จริงถ้าแบบว่า อันนี้ก็จะสะอาดกว่านี้พี่เชษอ่ะไม่ใช่พี่เชษโคโค่กับดิสโก้นะคะนี่